แท้แด วันนี้เราจะมากินหม่าล่ากันนะจ๊ะทุกคนค่ะ หม่าล่าฮอตพอตนี่เลยจ้า หม่าล่านี่นะคะ เขาก็จะมีส่วนที่เขามาให้ก็จะมีน้ำหม่าล่า น้ำซุปหม่าล่า แล้วก็นี่นะคะ ในจานนี้ก็จะเป็นที่ได้มาจากในเซตนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรนะ เห็ดหูหนูขาว วุ้นเส้น แล้วก็ฟองเต้าหู้ค่ะ แล้วก็นี่นะ น้ำจิ้มงา น้ำจิ้มงา อร่อย ส่วนอื่นๆก็ตามใจชอบเลยค่ะ เพิ่มเติมเอง เหมยเป็นคนมักกินเต้าหู้ ก็เลยจัดเต้าหู้ด้วยค่ะ ใส่ไปเลย ใส่ให้หมดเลยค่ะ อันนี้ใส่สุดท้าย แล้วก็นี่เลย นี่ก็จะมีส่วนที่ได้มาด้วยนะนี่ อันนี้รากบัว อันนี้เส้นมัน ได้หลายอยู่เด้อจ้านี่ ส่วนอื่นๆ ผักกาดขาว ใส่ส่วนที่แบบว่าอยากกินแบบเปื่อยๆก่อนจ้ะ ที่เหลือถึงจะมาเติมทีหลัง แล้วก็เห็ดเข็มทองของเรา มักอันใดก็เพิ่มเติมเอาจ้ะ แล้วเราก็ปิด หม้อเริ่มเดือดแล้วค่ะ เหมยได้หม่าล่าไม้เสียบ หม่าล่าเสียบไม้มาด้วยจ้ะ นี่เลย เครื่องของเรา อันนี้ซื้อมาไม้ละ 10 บาท ไม่ต้องทำเองให้ยุ่งยาก แม่นบ่จ้ะ สะดวกสบายคัก มีแต่แนวมักเลยจ้ะที่เอามานี่ แล้วก็รอให้เขาสุก แล้วก็จะได้กินพร้อมๆกันนะคะท่านผู้ชม <laughs> เดือดปุดๆแล้วจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้า อร่อยมาก ลืมแนะนำนะคะ หม้อที่เราใช้วันนี้นะคะ เป็นหม้อคอมโปจ้ะ ดูดีไซน์รุ่นนี้สวยมาก เหมยก็เลยเลือกมาเป็นสีเขียว สวยมากค่ะ เดี๋ยวจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะคะ เนี่ย ใส่ลงไป อากาศหนาว ต้องกินอะไรที่แบบว่า อบอุ่นร่างกายค่ะ สาหร่ายห่อเบคอน สาหร่ายพันเบคอน บอกกล้ากินคำใหญ่ มันฮ้อน จุ่มน้ำจิ้ม จิ้มน้ำจิ้ม ฟองเต้าหู้ของโปรด ต้องลองนะคะ ฮอตพอต หม่าล่าฮอตพอต แซ่บหลาย แซ่บมากๆ แล้วน้ำจิ้มเขาก็อร่อย น้ำจิ้มน้ำมันงา จักจะกินตอนใด ฮ้อนฮ้อนพี่น้องจ้า ทั้งร้อน ทั้งอร่อย สามชั้น แซ่บเด้อจ้า เอาละจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปจ้า เดี๋ยวเหมยจะต่ออีก EP 2 นะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย